คลิปนี้นะครับ ผมอ่ามานำเสนอชุด หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นสองคูณสองนะครับ อาจจะเสียงดังแน่จังน้อยเพราะว่าผมก็อยู่โรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ประกอบด้วยก็คือตู้กลางแหลมนะครับ สิบสอง นิ้ว สอง ใบนะครับ ตู้กลางแหลมแล้วก็ตู้เบส สิบห้า นิ้ว สอง ใบนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ บี วี นะครับ ตู้เบสอ่า แล้วก็ได้มิกเซอร์หก channel นะครับ หก ช่องแล้วก็แยก ยู เอส บี ต่างหากนะครับ อ่า ที่นี่ก็มี power ตัวนี้ใส่ หกจุดห้า เพราะว่ามันมีคอร์ดในตัวสามารถตัดคอร์ดตัดความที่ได้เลย เดี๋ยวจะให้ในฟังว่าเบสขาดว่าขาดนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเปิดผมแนะนำให้เอาตู้ เอาตู้วางไว้ก็ตู้เอาเครื่องเนี่ยออกไปตั้งไว้ตั้งหาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสั้นเฮ็ดให้มันตกมันหยังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็คือลูกค้าก็สามารถต่อใช้งานแบบนี้เลยก็คือตู้กลางพ่วงใส่ตู้กลางตู้เบสตั้งหาก เพราะว่านี่สายสัญญาณสองเส้นทุกอย่างนี่ให้ไปเบิดนะครับ ในราคา หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอ่า test เสียงแล้วก็ย่าให้เบิ่งว่าคุ้มพื้นที่ได้ไกลไปไหนนะครับ โอเคกะมีประมาณนี้ท่านใดสนใจกะ ถ้าเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ จะส่งทั่วประเทศไทย
คิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นมานั่งคุยชายเดือนนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็ ลืมแค่แสลา เอาใจดีคืนนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาทำนาสักวันลืมเขาเลือดโคตา เมื่อง่ายนะวิสไปได้หน่อยเดียว ที่นักเดียวหัวใจของมันนางสุดคนละคนเธอที่มันนิ่งนะตามมาเป็นหนังนอนตามโอ้ยมันพันเจ็ดตาเข้ากับมาส่งมาสักก่อนฟังอะไรกับพี่คือพันลืมของมาเล่นบ่อยที่มาก่อนหา บอกด้วยความเมตตา เธอจะรักมากถึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันจะห่วงไม่มาลวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบตัดตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตถ้าเธอนี้เหมือนรักไม่มี